สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมา อธิบายข้อสอบ ฉบับที่ 2 นะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนสอบ แก้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ให้นักเรียนศึกษาดูก่อนเนาะ ดูข้อ 21 นะครับ ข้อละ 5 คะแนนเป็นการ ข้อละ 2 คะแนนนะครับ เป็นการเขียน อธิบายนะครับ แสดงวิธีทำนะ ดูข้อแรกกันเลย น้ำมันพืชบรรจุอยู่เต็มกระป๋อง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ บอกขนาดมาครบเลย สูง ยาว กว้าง กระป๋องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีลักษณะ เป็นอย่างนี้ ลองวาดคร่าวๆดูนะครับ สูง 27 ยาว 15 กว้าง 4 นำไปใช้ปรุงอาหาร เศษ1/5ของกระป๋อง ตีความหมายตรงนี้ก่อน คำว่านำไปใช้ปรุงอาหารเนี่ย1/5ของกระป๋อง แสดงว่า ถ้าเต็มกระป๋องเนี่ยจะมีเท่าไหร่ครับ5/5ถูกไหมครับ ถ้าเต็มเนี่ยจะมีอยู่5/5เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าน้ำมันที่พืชที่เหลือ โจทย์ถามเหลือครับ เหลือคิดยังไงครับนักเรียน เหลือเกิดมาจากอะไรครับ เกิดมาจากเอาเต็มกระป๋องใช่ไหม5/5ลบกับ ที่เอาไปใช้ปรุงอาหาร1/5ก็จะเหลืออยู่เศษ4/5ของกระป๋อง นะครับ ตอนนี้เรา มาตีความหมายเศษส่วนก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปหาปริมาตรจริงนะครับ ตอนนี้เราจะไปหาปริมาตรจริงก่อนว่าเต็มกระป๋องเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ปริมาตร เต็ม เขียนสั้นๆนะครับ ปริมาตรเต็มเท่ากับก็ใส่สูตรนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง นะครับ กว้างเท่าไหร่ครับ 4 ยาว 15 สูง 27 นะครับ ลองทดสิ ติ๊กตอกติ๊กตอก4คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ4คูณ15ได้60ถูกไหม60เขียนเล็กๆไว้ตรงนี้60 60คูณ27 27คูณ60คูณเยื้องนะครับ ดึง0ลงมา6คูณ7ได้42ทดใส่2ทด4 6คูณ2ได้12บวก4เป็น16ถูกต้องไหมครับ ก็จะได้ปริมาตรเต็มกระป๋องคือ 1,620 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แต่โจทย์ไม่ได้ถามปริมาตรเต็มกระป๋อง โจทย์ถามว่าเหลือเท่าไหร่ ซึ่งเราคิดไปแล้วว่ามันเหลืออยู่เศษ4ส่วน5ของกระป๋อง เราก็จับมาคูณเลยครับ แสดงว่าเหลือก็เอา เศษ4ส่วน5เนี่ย นะครับ คูณกับ ปริมาตรเต็มกระป๋องคือ 1,620 จะได้เท่าไหร่ครับตัดทอน 5 1 5 5 อะไรได้16 5 3 15 เศษ1 5 อะไรได้12 5 2 10 เศษ2 5 อะไรได้20 5 4 20ลงตัวพอดีนะครับ ก็จะเหลือ4คูณกับ320 4คูณกับ320มาทดตรงนี้320คูณ4นะครับ นักเรียนสามารถทดในตัวข้อสอบได้เลยนะครับ4 4 16ทด1 4 2 8บวก1เป็น9 4 3 12ก็จะเหลืออยู่ 1,296 ลูกบาศก์เซนติเมตร อย่าลืมนะครับ สรุปคำตอบด้วยเนาะ ดังนั้น น้ำมันพืช ที่ เหลือ ใน กระป๋อง 1,296 ลูกบาศก์ ตัวย่อนะครับเซนติเมตรรบจุดซมจุด ans นะครับ นักเรียนทำแค่นี้ครับ ก็จะได้ละ2คะแนน ครับ ต่อไปข้อ22แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอีกแล้วนะครับ กว้าง ยาวสูงบอกมาครบเลย ถ้า มีน้ำอยู่ในแท้งแล้ว 75% ของความจุหมายความว่าถ้าในแท้งเนี่ยมีอยู่ สามารถจุน้ำได้ 100% จะมีน้ำอยู่แค่ 75% นะครับก็แสดงว่าน้ำนี่ไม่เต็มถูกไหมครับ มีแท้งน้ำของเรานะครับลองวาดขึ้นมาดูคร่าวๆก่อน แท้งน้ำเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง3ยาว5สูง2มีน้ำอยู่แค่ 75% แสดงว่า ไม่เต็มถูกไหมครับ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีก่อน นะครับเนี่ย มีแค่นี้ เนี่ยคือ 75% พอถ้า 100% คือเต็มถังถูกไหมครับ โจทย์ถามว่า จะต้อง ใส่เพิ่ม อีกกี่ลิตรจึงจะเต็ม เต็ม 100% มันมีอยู่แล้ว 75 แสดงว่าเราต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ 25% ถูกไหม 25 มาจากไหน แสดงว่าจะต้องเพิ่มเท่าไหร่ ต้อง เพิ่ม ก็เอาอะไร 100 ลบกับ 75 ใช่ไหมครับ ต้องเพิ่มอีก 25% นี่เราตีความหมายว่าเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็ไปหาปริมาตรเต็มนะก่อนที่จะไปหาเปอร์เซ็นต์หาปริมาตรเต็มนะ ปริมาตร เต็มถัง หรือเต็มแท้งนั่นแหละนะครับเต็มถังก็กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง3เมตรยาว5เมตรสูง2เมตร คูณกันก็เป็น5 2 10 13 30ลูกบาศก์เมตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับหน่วยไม่เหมือนข้อแรกนะ ต่อไปเราก็จะไปหาไอ้ส่วนที่เป็น 25% ที่โจทย์ถามนะครับเพราะว่าต้องใส่อีกเท่าไหร่ถูกไหม แสดงว่าต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ ต้องเพิ่มอีกนักเรียนก็แค่เปลี่ยน 25% เป็นอะไรครับ25 ส่วน 100แล้วก็เอาไปคูณกับ จำนวนเต็มถังถูกไหมซึ่งคือ30ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับตัดทอน0ตัด0 5 5ตัดต่อ5 5 25 5 2 10ก็จับไปคูณก็เป็น5 3 15ตัดต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมตัดต่อไม่ได้ก็จับมาคูณเลย5 3 15ส่วน2มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ค่อยทำต่อครับ จะตัดทอนต่อก็ได้หรือจะ เอา15ตั้งแล้วหารด้วย2ก็ได้ครับ มาทดตรงนี้15ตั้งหารด้วย2ในกรณีที่มันตัดต่อไม่ได้เนาะ2อะไรได้1ไม่มี2อะไรได้15 2 7 14ลบกันเหลือ1ใส่จุดเติม0 2 5 10นะ ลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบ 7.5 ลูกบาศก์เมตร นะครับ15% 25% ก็คือ 25% ของ30นะครับตัดทอนแล้วเหลือ 7.5 นะครับอย่าลืม สรุปคำตอบครับ ดังนั้น ต้อง ใส่ น้ำ เพิ่ม อีก 7.5 ลูกบาศก์เมตร เรียบร้อย จบนะครับต่อไปข้อที่23นะครับ อ่างเลี้ยงปลามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว 6.3 เมตร ขอบอ่างมีความยาวโดยรอบเท่าใด นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามครับ ขอบอ่างมีความยาวโดยรอบเท่าไหร่ ขอบอ่างหมายความว่า ขอบอ่างหมายความว่าอะไรครับ ขอบอ่างมีความยาวโดยรอบอะ ความยาวขอบอ่าง คืออะไรนั่นเอง คือเส้นรอบรูปนั่นเอง นะครับ เส้นรอบรูปหรือความยาวรอบรูปนั่นแหละ ครับ อันเดียวกันนะครับ ทีนี้เรียนดูครับ รูปเนี้ย เส้นรอบรูปเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วน เนาะ ส่วนแรกก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้ครูทำสีเขียวไว้นี่ นะครับ นักเรียนจะสังเกตครูจะใส่หมายเลข1ไว้ มันคืออะไรครับ ความยาวของอะไร มันคือความยาวของครึ่งวงกลมถูกไหม มันคือความยาวของครึ่งวงกลม ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวง นะครับ กับอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งคือเส้นนี้ ครูจะทำเป็นเส้นสีแดงแล้ว อันนี้คือเส้นอะไรนั่นเองครับ เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครูจะใส่เป็นหมายเลข2นะ เล็กๆไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือความยาวของเส้น ผ่า ศูนย์กลาง ทีนี้เราก็มาดูครับ เส้นรอบความยาวรอบรูปหาไงครับ ความยาวรอบรูปหรือความยาวรอบอ่าง อันเดียวกันนะครับ ความยาวรอบอ่าง เท่ากับอะไรครับ ครึ่งวงกลมอ่ะ อ้าว หายไปไหนหมด ตกใจหมดนะครับ เขียนมาตั้งนาน ความยาวรอบอ่างประกอบไปด้วยส่วนที่1 ส่วนที่1คือครึ่งของ เส้นรอบวง ครึ่งก็คือคูณด้วยเศษ1ส่วน2เส้นรอบวงสูตรว่า2 พาย r ใช่ไหม วงเล็บไปก่อนนะครับ บวกด้วยอะไรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ปะ เพราะว่า ความยาวรอบรูปเนี่ย หาโดย เอาด้านทุกด้านมาบวกกันนะครับ อันนี้มีอยู่2ด้านเนาะต่อไปแทนค่าครับ แทนค่าก็เป็น อันนี้ r คือเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้หาเลย r คือเท่าไหร่ r คือครึ่งหนึ่งของ เส้นรอบวง นะครับไอ้ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ 6.3 นั่นเอง แต่ถ้าเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ ไอ้เส้นสีแดงเส้นเนี้ย มันคือความยาวของ 2r ถูกไหมครับ มันคือความยาวของ 2r ซึ่ง 2r ก็อยู่ในสูตรพอดี นะ 2r อยู่ในสูตรพอดีนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องไปหาค่า r ละ นะไม่หาค่า r ละนะครับ ถ้านักเรียนจะหาค่า r นักเรียนต้องเอา 6.3 เนี่ยไปหารด้วย2นะ แต่เนี่ยครูจะไม่หาค่า r ละ เพราะไอ้ 6.3 เนี่ย นะ ไอ้ 6.3 เนี่ย มันคือ 2r ถูกไหม เพราะ 2r มันคือเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหม r เดียวคือรัศมีใช่ไหม นี่เราก็มาแทนค่าครับ ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณกับไอ้ 2r เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ 2r ตรงนี้นะ 2r ตรงนี้นะ มันคือ 6.3 ใช่ไหมครับ แทนเลย ก็เป็น 6.3 คูณพาย นะครับพายคือ22ส่วน7นะฮะทันไหมครับ นี่วงเล็บไว้ก่อน นะ บวกด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางคือเท่าไหร่ครับ 6.3 ถูกต้องไหมครับ นะ คิดต่อครับ ตัดทอน2 1 2 2 11เป็น21 7ตัด 6.3 ได้นี่7 1 7 7อะไรได้63 7 9 63ก็เป็น 0.9 ก็จะเหลืออะไรครับ 0.9 คูณ 11 ใช่ไหมมาคิดตรงนี้ก็ได้ 0.9 คูณ 11 ก็ 11 9 99 11 9 99 ก็จุดทศนิยม1ตำแหน่งก็คือ 9.9 บวกกับอีก 6.3 คำตอบก็คือ เท่าไหร่ครับ 9 บวก คิดไว้ข้างๆตรงนี้ 9.9 บวก 6.3 ได้9บวก3เป็น12ใส่จุดทด1 9บวก6เป็น15บวกทด1เป็น16ได้ 16.2 นะครับ 16.2 ความยาวหน่วยเป็นอะไรครับ เมตร มจุด สรุปคำตอบ ดังนั้น ไม่พอละนะครับไม่พอละไม่เป็นไร สรุปคำตอบขอบอ่างมีความยาวโดยรอบ 16.2 เมตรนะครับอันนี้มันเขียนต่อไม่ได้นะครับ ข้อต่อไป พิจารณาแผนภูมิรูปวงกลมที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามข้อ 4 25นะครับแผนภูมิแสดงจำนวนขนมปัง ที่ขายได้ของร้านค้าแห่งหนึ่ง นะ อันนี้เป็นชื่อของไส้นะครับขนมปังไส้ต่างๆนะมีสังขยาแยมส้มแยมกล้วยเนยนมฝอยทอง โจทย์บอกมาเป็นอะไรครับแผนภูมิบอกมาเป็นจำนวนชิ้น ข้อ24เขาถามว่าร้านค้าขายขนมปังได้ทั้งหมดกี่ชิ้น นักเรียนก็เอาทุกไส้เนี่ยมาทำอะไรกันบวกกันใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างสังขยาไล่มาเลยนะครับสังขยา70ชิ้น แยมส้ม80ชิ้น แยมกล้วย120ชิ้น เนยนม160ชิ้น ฝอยทอง70ชิ้นนะครับ บวกกันติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เท่ากับ500ชิ้น นี่ครูบวกให้เลยเนาะ ดังนั้น ร้าน ค้าขาย ขนมปัง ได้ ทั้งหมด500ชิ้น นะครับ500ชิ้นENS ซะ ครับต่อไป ข้อสุดท้าย ร้านค้าขายขนมปังได้มากที่สุด และน้อยที่สุดต่างกันเนี่ยเขาถามต่างกัน กี่เปอร์เซ็นต์นะเขาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะโจทย์กำหนดจำนวนชิ้นมาให้นะครับครูเคยสอนไปแล้วว่าจะเปลี่ยนจำนวนชิ้นให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องใช้สูตรไหนเนาะ ก็คิดมากที่สุดก่อน มากที่สุดคืออะไรครับ มากที่สุดคือเนยนมถูกไหม มากที่สุดคือเนยนม นะครับ เนยนมเท่าไหร่ครับ160ชิ้น น้อยที่สุดคืออะไรครับ น้อยที่สุด มี2อันนะ น้อยที่สุดมี2อันคือ ฝอยทอง กับอะไรครับ สังขยา มีจำนวนเท่าไหร่ครับ70ชิ้น เอามาตัวเดียวพอนะครับ70ชิ้นแสดงว่าต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันก็เอามาลบกันใช่ไหม ก็160ลบกับ70ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ90ชิ้นแต่อันนี้มันเป็นจำนวนชิ้นโจทย์ถามเปอร์เซ็นต์ นะครับโจทย์ถามเปอร์เซ็นต์นักเรียนก็เอาอะไรครับ ข้อมูลย่อยหารด้วยข้อมูลรวม คูณด้วย100ถูกไหม ข้อมูลย่อยคืออะไร ข้อมูลย่อยคือ90ข้อมูลรวมคืออะไรตะกี้เราคิดไว้แล้วข้อที่24 500คูณกับ100ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัดทอน0ตัด0 5 1 5 5อะไรได้9 5 1 5เศษ4 5 8 40ก็จะเหลือ 18% นะครับ แค่นี้นะครับ ตอบ ดังนั้น ต่างกัน 18% เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วทั้งหมด 5 ข้อเนี่ยครูได้ทบทวนและสอนนักเรียนไปหมดแล้วนะครับทำแบบฝึกหัดแล้วทำข้อสอบแล้วนะแต่นักเรียนบางคนก็ยังทำไม่ได้นะเขียนไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูที่ครูอธิบายตรงนี้นะครับ แล้วสอบวันพรุ่งนี้สอบแก้ตัวนะครับ ขอบคุณครับ